มาซื้อของเข้าบ้านบิลยาวขนาดนี้หมดไปเท่าไหร่กันน้ามามามาลงคลิปช้าอีกแล้วค่ะ จริง ๆ วันที่ถ่ายคือวันจ่ายในเทศกาลตรุษจีนมามาก็พาอาชีและยายไปซื้อของเข้าบ้านกันด้วยค่ะ วันนี้คนเยอะสุดๆ บอกให้อาชีช่วยหยิบเป็ดมา 2 ตัว อาชีแข็งแรงสุดๆหิ้วเป็ด 2 ตัวมาให้มามาได้เพราะออกกำลังกายทุกวันนั่นเองค่ะ
เป็น
ทั้งเรียนเต้นทั้งเรียนบัลเล่ต์อาชีบอกว่าหิ้วของแค่นี้สบายสุดๆเลยค่ะ มีเด็กคนไหนเป็นแบบอาชีบ้างคะผ่านถุงข้าวสารเป็นต้องทุบเจอถุงข้าวสารไม่ได้ต้องขอเข้าไปแตะสักนิดก็ยังดี
ค่ะ ค่ะ เจอ
ระหว่างนี้ยายก็เดินช้อปปิ้งรัวๆไปเลยค่ะ เพราะของในบ้านหมดเกลี้ยง ทั้งเครื่องปรุงหมูปลาผักบ้านเราจะซื้อของไปแช่ไว้นะคะ เวลาจะทำกับข้าวก็จะได้เลือกของจากในตู้เย็นได้เลยค่ะ แล้วก็มาตามล่าหานมที่อาชีกิน ตอนนี้อยากได้รสช็อกโกแลต บางทีก็อยากได้รสจืด เปลี่ยนไปทุกรอบที่มาซื้อเลยค่ะ เลือกได้แล้วก็ต้องให้ยายช่วยยก เพราะตอนนี้หม่ามาท้อง 8 เดือนแล้วค่ะ แค่เดินยังเมื่อยขาเลยค่ะ อีกเดือนเดียวก็จะคลอดแล้วเต้นสุดๆ
ตื่น
ยายก็เดินมาเลือกผลไม้ไปไหว้ด้วยค่ะ ไหว้ทั้งส้มทั้งสาลี่แล้วก็ลูกพลับ ปีนี้ไหว้แค่นิดหน่อยค่ะ เพราะตอนนี้บ้านหม่ามากำลังทำอยู่ ช่างเต็มบ้านไปหมดเลยยังทำ